อย่าทำของพ่อหนูนะ อย่า
ฉันจะทำให้มากกว่านี้อีก จะทำให้แกตรอมใจตายตามพ่อแกไปเลย
หนูบอกให้หยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้
สะใจจริงๆเลย ก็เป็นว่าพ่อแกไม่อยากได้แกยังไงล่ะ มันเลยทิ้งแกไว้กับฉันเนี่ย
งั้นคุณก็ปล่อยฉันไปสิ คุณรังเกียจฉันมากไม่ใช่เหรอ ฉันก็แค่ลูกเลี้ยงของคุณนี่
ก็เพราะพินัยกรรมของพ่อแกมันระบุไว้ว่าถ้าฉันจะได้เงินเดือนทุกเดือนฉันต้องดูแลแกยังไงล่ะ
อ๋อ ที่ทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อเงินนะสินะ คุณมันไม่เคยรักพวกเราเลย
ใช่ แกรู้ไหมว่าที่ผ่านมาฉันต้องลำบากขนาดไหนที่ต้องดูแลพ่อแกของแกแล้วก็ดูแลอีเด็กพิการอย่างแกเนี่ยเราออกไปข้างนอกกันเถอะจ้ะลูก
ค่ะ แม่คะ นี่ใครเหรอคะ
อ๋อ ลูกไม่ต้องไปสนใจมันหรอกจ้ะ อย่าไปยุ่งกับคนบ้าแบบนี้เลย
อืมค่ะ งั้นไปเถอะค่ะแม่
อยากให้ฉันอยู่บ้านหลังนี้มากนักใช่ไหม ได้
แม่คะ หลิวไม่อยากให้คนอื่นมาอยู่บ้านเดียวกับเราอะค่ะ
แม่ก็ไม่ได้อยากให้มันอยู่หรอกลูกแต่ถ้าแม่ไล่มันไปอ่ะแม่ก็ไม่ได้เงินใช้อ่ะสิ
เฮ้ย งั้น หนูอาจจะ ไปไปมามาเอานะคะ ไม่ได้อยู่กับแม่ตลอด
อดทนหน่อยนะหลิวอีกไม่นานหรอกลูก
เฮ้ย หลิวก็แค่อยากให้เราสองแม่ลูกอยู่ด้วยกันไม่ต้องมีคนพิการมาอยู่บ้านอะรกหูรกตา
ก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะรีบหาวิธีจัดการมัน หลิว หรือว่าแม่จัดการมันตอนนี้เลย
ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะแม่เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะลูก
คุณฝ้ายครับ ผมไม่อยู่แล้ว คุณฝ้ายดูแลตัวเองดีๆนะครับ
คุณน้าคะ ไม่ให้พี่พงษ์ไปจากบ้านเราไม่ได้เหรอคะ ให้เขาอยู่กับเราที่นี่นะคะ
นี่แกยังจะมาขออะไรอีก ใจฉันน่ะนะอยากจะไล่พวกแกสองคนออกไปซะ ถ้าไม่ติดว่าพ่อแกสั่งทนายเอาไว้อะ
คุณฝ้ายครับ งั้นพี่ไปก่อนนะ
รีบออกไปได้แล้ว พวกแกอยู่กันสองคนฉันจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงไหว ออกไป ยังมายืนหน้าด้านอยู่ได้ไป
บรรยากาศดีจังเลยค่ะแม่
ใช่รู้
เอ๊ะ แม่ เสียงอะไรอ่ะทำไมมันหนวกหูแบบนี้
เสียงนางตัวดีแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้ฉันจะจัดการมันให้จบๆไปซะที หยุดเดี๋ยวนี้นะแกทำบ้าทำบออะไรของแกเนี่ย มันเสียงดังหนวกหูหมดแล้วนะนางฝ้ายฮะ
เจ็บนะ เจ็บ
นี่แกกล้าลองดีกับฉันใช่ไหม นี่แกเจอดีแน่ ฉันจะปล่อยแกไว้แบบเนี้ยทั้งวันทั้งคืนแม้แต่ข้าวแกก็ไม่ต้องกิน จะปล่อยให้ตอมใจตายไปเลย
ดี ปล่อยให้ฉันตายไปเลยดีกว่า ดีกว่าต้องมาคอยอยู่กับคนใจยักษ์ใจมารแบบนี้
ปากดีนักนะไอเด็กคนนี้ งั้นก็เชิญแกอยู่ตรงนี้ไปเลย
ไม่ต้องพูด เงียบเงียบ แม่คะ แม่ปิดตาไว้นะคะ เดี๋ยวหลิวมีอะไรจะให้แม่ดูค่ะ
อะไรกันนะลูกนี่แม่ตื่นเต้นแล้วนะ หลิว มีอะไรอ่ะแม่ดูได้หรือยังนานแล้วนะเนี่ย นี่มันอะไรกันอะ
คุณนายทำอะไรไว้ ก็น่าจะรู้แก่ใจ
นี่แก อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไหนล่ะหลักฐาน หลิว ช่วยแม่ด้วย
แม่ หลิวขอโทษนะ ที่ต้องทำแบบนี้ หลิวไม่อยากให้แม่ทำร้ายคนอื่นแล้ว
นี่หลิว แกทำไมทำกับแม่แบบนี้
ฉันต้องขอโทษเธอ แทนแม่ฉันด้วยนะ สำหรับเรื่องที่ผ่านมา ฉันจะขอให้เธอ อโหสิกรรมให้แม่ฉันได้ไหม
แต่นั่นเป็นแม่พี่นะคะ ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำเรื่องแบบนี้ พี่ไม่กลัวบาปหรือไง
ถ้าทำให้แม่หยุดได้ โดยที่ไม่ต้องทำร้ายคนอื่น ถึงมันจะบาป ฉันก็ต้องทำค่ะ